ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIS Shop นะครับ วันนี้เราจะมารับเครื่อง iPhone 14 Pro Max ที่เราได้สั่งจองเอาไว้นะครับ มาดูกันว่าที่ AIS รอบนี้จะมีดีลเด็ดๆ อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวทุกคนตามผมมาได้เลยนะฮะ สวัสดีครับ มารับเครื่องที่จองไหมครับ
สำหรับที่ลูกค้าจองไว้นะคะ จะเป็น iPhone 14 Pro Max สองร้อยห้าสิบหก จิก สี Deep Purple นะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นโครงการสำหรับลูกค้าเดิม ตอนนี้ลูกค้าเบอร์ลูกค้าเป็น Serenade Go นะคะ ใช้งานเป็นโปรโมชั่น
อ่าใช่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
รับเป็นโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ จะเป็นโครงการ
อืม
AIS Best Buy สำหรับลูกค้าเดิม
Best Buy อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็เป็นสำหรับลูกค้า Serenade Go และ Platinum ค่ะ
ครับผม
จะเหลือราคาเครื่องอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ไม่ต้องชำระล่วงหน้ารายเดือน
ราคาเครื่องเต็มปกติเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้
ราคาเครื่องเต็มปกติจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยค่ะ
สี่แปดเก้าร้อยอันนี้คือที่ผมจองมาถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
สิบสี่ Pro Max สองห้าหก
สิบสี่ Pro Max สองห้าหกใช่ค่ะ
เครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแพ็กเกจนี้
ใช่ค่ะ
Best Buy สำหรับลูกค้าเก่า
สำหรับลูกค้าเดิมใช่ค่ะ
ที่เป็น Serenade ผมเป็น Serenade Gold ด้วย
ถูกต้องค่ะ
จะเหลืออยู่ที่
สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับค่าเครื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้แพ็กเกจเดิม
ใช้แพ็กเกจเดิม
นอกจากนี้ได้อะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมฮะสำหรับ
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ สามารถเลือกซื้อตัว Accessory นะคะผ่อนรวมกับค่าเครื่องได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
สิบ เดือน สิบแปด เดือน ยี่สิบสี่ เดือน แล้วแต่บัตรที่ร่วมรายการค่ะ
บัตรที่ร่วมรายการมีอะไรบ้างครับที่บัตรเด่นๆเลย
สำหรับบัตรที่ร่วมรายการนะคะ จะแนะนำถ้าเป็นตัวไทยพาณิชย์ค่ะจะมีเครดิตเงินคืนให้
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หกเปอร์เซ็นต์
สูงสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยใช้คะแนนเท่าราคาเครื่องนะคะ
อืมอืม
ต่อมาก็จะเป็นของทหารไทยเครดิตเงินคืน
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีเครดิตเงินคืนสูงสุดยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โดยใช้ point นะคะ
อืม
ในส่วนของ Citibank ก็จะเป็นเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สามารถใช้คะแนนสะสมรับเครดิตเงินคืนเพิ่มได้ค่ะ
อ่าคุ้มสุดจะเป็นบัตรธนาคารไทยพาณิชย์
ใช่ค่ะ
อ่า คืนเลย หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาแต้มแรกเท่ากับราคาลดอีก
คืนเลยหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีคะแนนเยอะไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร
ได้อีกห้าสิบหก อืม
จะมีคะแนนที่ใช้คะแนน ห้า เท่าของราคาเครื่องรับ cashback สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเคเรื่องของ
ค่ะ
AIS Care Plus ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของตัวนี้จะเป็นเหมือนการดูแลเครื่องนะคะ ของเอ
อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่า
เอสเอง
AIS Care Plus คืออะไร เพราะปกติรู้จักแต่ Apple Care Plus
โอเค AIS Care Plus จะดูแลทั้งเครื่องหาย
ครับ
จอแตก
เครื่องหายด้วย จอแตกด้วย
ใช่ค่ะ หรือว่าเครื่องเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่จองไว้ก็จะเป็น iPhone 14 Pro Max นะคะสี
ครับผม
Deep Purple นะคะ
ครับ
ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ ขออนุญาตแกะเครื่องนะคะ
ครับผม อ่า เห็นไหมฮะ ซีลเป็นแบบกระดาษเหมือนเดิมนะ ไม่มีพลาสติก นะฮะ ว้า
เดี๋ยวให้ลูกค้าเช็คตัวเครื่องภายนอก
ครับ เดี๋ยวเราเช็คตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องเป็น stainless steel นะครับผมกล้องหลัง สาม ตัว LiDAR scanner นะครับ Flash Two Tone แบบใหม่ เดี๋ยวดูลงดูรอยถาดซิมก็ยังมีนะครับผมเวอร์ชันในไทยหลายๆ คนสงสัยมีถาดซิมไหมมีครับ มีถาดซิมด้วยใส่ซิม nano SIM แล้วก็เป็น eSIM ก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วถ้าเครื่องใครมี eSIM ที่อยู่บนเครื่องเก่าสามารถ transfer มาที่เครื่องใหม่ได้ โดยไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์ก็ได้นะนะพวกเราได้ทำรีวิวให้ดูละ โอเค ภายนอกไม่น่าจะมีอะไรครับผม เดี๋ยวเราเปิด activate ตัวเครื่อง อันนี้เป็นสายชาร์จ แล้วก็ เอกสารแนะนำการใช้งานนะครับ อ่ะ มา ต่อเลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นเช็ครอยบนหน้าจอก่อนนะคะ
โอเคครับ
โอเค ขออนุญาตทำรายการ activate เครื่องนะคะ
เช็คเครื่องได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องใส่ซิมเข้าไปนะครับ ใครมีซิมถาดก็ใส่ได้เลย หรือใครจะขอ eSIM ก็ได้ หรือจะ transfer มาก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการโอนย้ายข้อมูลผมทำมาให้แล้ว รับชมตามคลิปที่แนบไว้ด้านล่างนะครับ สีม่วงสวยงามนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่รับเครื่องวันแรกแล้วก็จองทันนะครับผม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ โปรโมชั่นของ AIS เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวผมสรุปให้ได้ฟังกันอีกรอบครับ หลังจากที่เรามารับเครื่องที่ AIS นะครับ ผมก็เลือกจองมาที่ AIS เชียงใหม่ แล้วออฟฟิศเราอยู่ที่นี่ด้วย อ่ะ ฟังก่อนเหตุผลที่ถามว่าทำไมผมต้องซื้อ iPhone กับ AIS จริงๆ เราซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วละ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ สอง ด้วยความที่ผมเป็น Serenade ด้วย เพราะว่าผมใช้แพ็กเกจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มานะครับ ก็จะทำให้ได้แพ็กเกจเป็น Serenade Go แล้ว AIS อ่ะเขาจะมีส่วนลดให้กับลูกค้าด้วยที่เป็นลูกค้าเก่า โดยเฉพาะลูกค้า Serenade ก็จะมีส่วนลดให้ อย่างเครื่องของผมเครื่องนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าราคา Serenade ลดไป เจ็ดพันสองร้อย บาท เห็นไหม ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะครับ ได้ส่วนลดถึง เจ็ดพันสองร้อย บาท สำหรับลูกค้าอื่นๆนะ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ลูกค้า AIS หรือเป็นลูกค้าใหม่นะเขาก็จะมี hot deal ที่จะมีส่วนลดให้ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น iPhone 14 เนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผม จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ ส่วน iPhone 14 Pro ครับ ราคาจะเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ จากราคาปกติ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ และ iPhone 14 Pro Max นะครับผม ราคาจะเริ่มต้นอยู่เพียง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ จากราคาเริ่มต้นถึง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ทั้งนี้ครับ ทั้งลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็สามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีกถึง สองพัน บาทนะครับ ในเรื่องของการผ่อนชำระเขามีหลากหลายนะครับผม การผ่อนชำระก็จะมีบัตรเครดิต สามารถรับสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นานสูงสุดถึง สิบ เดือน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือจะรับสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบ เดือนก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้จะอยู่ในช่วงเฉพาะวันที่ สิบหก กันยายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม รองรับบัตรเครดิตหลากหลายธนาคารครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร เอส ซี บี ครับ Citibank กรุงศรี เค ที ซี KBank ที ที บี นะฮะก็มีให้เช่นกัน และอีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือเรื่องของ AIS Care Plus ครับ จุดเด่นนะครับจะอยู่ที่การสมัครที่ง่ายครับ สมัครแล้วสามารถใช้ได้ทันทีหลังจากซื้อเครื่อง หรือภายใน สามสิบ วันนะครับ ถ้าจอแตกนี่เปลี่ยนใหม่ให้ฟรีเลย หนึ่ง ครั้งนะครับต่อปี สมัครแพ็กเกจเดียวครับครอบคลุมทุกกรณีครับผมสามารถรับส่งเครื่องได้ถึงมือโดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมานะครับผม บริการที่ได้รับหลังการสมัครแพ็กเกจ AIS Care Plus นะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนหน้าจอได้ฟรี หนึ่ง ครั้งสำหรับหน้าจอที่เสียหายครับไม่คิดค่าบริการ แล้วรับส่งเครื่องไปถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับบริการการเปลี่ยนเครื่องหากเครื่องแตกหักเสีย แค่นำเครื่องเดิมครับมาเปลี่ยนคิดค่าบริการเพียง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเครื่องราคาปกตินะครับ มีบริการรับเครื่องทดแทนครับ กรณีเครื่องหายประหยัดกว่าการซื้อใหม่ครับ เพราะคิดค่าบริการราคาเพียง สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาเครื่องปกติครับ และที่สำคัญครับ การเปลี่ยนเครื่องหรือว่าการรับเครื่องทดแทนนั้น ยังสามารถเลือกได้ว่าจะรับรุ่นเดิมสีเดิม หรือรุ่นเดิมแต่เปลี่ยนสีใหม่ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนรุ่นได้นะครับผมตามที่นำเสนอนะฮะ AIS Care Plus นั้นขอรับบริการได้ สาม ครั้งในรอบ สิบสอง เดือนนะครับสำหรับแพ็กเกจเริ่มต้นของ AIS Care Plus จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับผม นอกจากนี้ครับ ใครที่ซื้อ iPhone ไปก็จะได้รับสิทธิ์การใช้ Apple Service ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple ที วี Plus Apple Music นะครับ ก็สามารถใช้บริการได้ฟรี หก เดือนเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ หลังจากที่วันนี้เรามารับเครื่องที่ AIS ที่เชียงใหม่กันนะครับผม หลักๆก็คือเรื่องของส่วนลดนี่แหละที่ผมพามาดูนะฮะ เพราะมีทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าปัจจุบันก็มีส่วนลดให้เลือกซื้อนะครับ วันนี้ที่ AIS เนี่ยถ้าทางฝั่งของ iPhone 14 จะมีขายอยู่ทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่ iPhone 14 นะครับ รุ่นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone 14 Pro หกจุดหนึ่ง นิ้ว และก็ iPhone 14 Pro Max นะครับ เลือกสมัครแพ็กเกจได้ตามชอบใจนะฮะ อย่างผมเองเนี่ย ผมใช้แพ็กเกจ ห้าจี Max Speed ของ AIS นะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้งานได้ดีนะฮะ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่ limit นะครับผม เอาเป็นว่ารายละเอียดเพิ่มเติมครับผมเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ หรือโปรโมชั่นของ AIS เกี่ยวกับ iPhone 14 นี้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม วันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับ ผมต้องไอมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ